นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำริดท่านนายกธวัชชัย นิยมไร่ เป็นตัวแทนพี่น้องชาวตำบลสำริดกล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กระผมนายธวัชชัยนิยมไร่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำริด ในนามของพี่น้องชาวตำบลสำริดชาวอำเภอพิมาย ขอต้อนรับและขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และให้โอวาท ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลสำริด พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวตำบลสำริดชาวอำเภอพิมาย จัดพิธีจุดและมอบคบไฟ เพื่อนำไปประกอบ เปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะท่านท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ในครั้งนี้ การจัดพิธีจุดและมอบคบไฟ เพื่อนำไปประกอบพิธีเปิดงานฉลอง วันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ในครั้งนี้ กระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริด กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต คณะครู นักเรียน รวมทั้งกลุ่มมวลชนพลังต่างๆ และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพิมาย มีความปลาบปลื้ม เต็มใจ และพร้อมที่จะเป็นกำลังหลักในการจัดพิธีสำคัญและยิ่งใหญ่ เช่นนี้อีกในโอกาสต่อๆไปกราบขอบพระคุณครับ
ยกธวัชชัยยมไร่นะครับ ที่ได้กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนายศิวเสกสินธรามนายอำเภอพิมายครับได้ให้เกียรติกล่าวรายงานต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
ราชการจังหวัดนครราชสีมา กับผมนายศิวเสกสินธรำนายอำเภอพิมาย ในนามของข้าราชการและประชาชนชาวอำเภอพิมาย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีจุดและมอบคบไฟแก่ขบวนวิ่งคบไฟเพื่อนำไปประกอบพิธี เปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ขบวนที่ 1 ณ บริเวณอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดตำบลสำริดอำเภอพิมาย ในวันนี้ การทำพิธีมอบคบไฟให้แก่ขบวนวิ่งคบไฟในครั้งนี้ สืบเนื่องจากประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช 2369 มีเจ้าผู้ครองนครทางทิศตะวันออกของประเทศไทย เป็นกบฏต่อกรุงเทพ ยกกองทัพมายึดเมืองนครราชสีมา แล้วกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยศึก ขณะเดินทางถึงทุ่งสำริดคุณหญิงโมภริยาปลัดเมือง ได้ใช้กลอุบายและรวบรวมกำลัง ต่อสู้กองทหารข้าศึกผู้ลุกลาน แตกพินาศถอยทัพกลับไป อันหนึ่งในการสู้รบครั้งนี้มีเหตุการณ์สำคัญประการหนึ่ง ที่ช่วยให้มีชัยชนะแก่ข้าศึก ได้แก่วีรกรรมของ นางสาวบุญเหลือที่ได้พลีชีพด้วยการนำคบไฟไปจุดที่กองเกวียนบรรทุกกระสุนดินดำทำให้เกิดแรงระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง แสงเพลิงแดงฉานไปทั่วทุ่งสำริดข้าศึกบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก วีรกรรมสำคัญของนางสาวบุญเหลือยังจารึกในความทรงจำของชาวจังหวัดนครราชสีมา และเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อเชิดชูวีรกรรมที่กล้าหาญและเสียสละอันยิ่งใหญ่ของท้าวสุรนารี นางสาวบุญเหลือ และเหล่าวีรชนของจังหวัดนครราชสีมา ให้ดำรงคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป จังหวัดนครราชสีมาจึงได้จัดให้มีงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ได้กำหนดให้มีการวิ่งคบไฟ เพื่อนำไปประกอบพิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะ ของท้าวสุรนารีประจำปี 2567 รวม 4 ขบวน และขบวนที่ 1 จุดเริ่มต้นวิ่งคบไฟณบริเวณ อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดอันเป็นดินแดนประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ ส่งมอบคบไฟให้สตรีถือวิ่งคบไฟส่งต่อกันไป เพื่อใช้ประกอบพิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2567 บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้กรุณากล่าวเปิดงานกระทำพิธีจุดคบไฟ และมอบคบไฟให้แก่สตรีวิ่งไปตามเส้นทาง เพื่อนำไปประกอบพิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาท่านสสสมเกียรติครับ ท่าน นายอำเภอพิมายท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอพิมาย พี่น้องประชาชนพ่อค้าคหบดีกลุ่มพลังมวลชนและพี่น้องชาวพิมายที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากพี่น้องชาวอำเภอพิมายให้มาทำหน้าที่เป็นประธานและจุดมอบคบไฟแก่ขบวนวิ่งคบไฟเพื่อนำไปประกอบพิธีเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2567 ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ครับ ตามคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอพิมายนั้นทำให้พวกเราได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดพิธีจุดและมอบคบไฟ แก่ขบวนวิ่งคบไฟในครั้งนี้นะครับณพื้นแผ่นดินที่พวกเราได้ยืนอยู่และเป็นแผ่นดินที่บรรพชนของจังหวัดนครราชสีมา ได้เอาเลือดเอาเนื้อและชีวิตเข้าแลกไว้ให้กับลูกหลานด้วยความกล้าหาญและยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตของท่านเอง จังหวัดนครราชสีมาจึงดำรงคงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ รวมถึงประเทศไทยของเรา ในโอกาสในการจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำปี 2567 ผมจึงใคร่ขอให้พี่น้องชาวไทยและชาวโคราช ได้รำลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษเหล่าวีรชนของชาติ โดยน้อมนำเอาคุณธรรมสำคัญของจากประวัติศาสตร์ มาเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างความรู้รักสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวไทยและคนในชาติ ให้บังเกิดในสังคมบ้านเมืองของเรา อาจจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความรุ่งเรืองของประเทศไทยและจังหวัดนครราชสีมา ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2เป็นปีที่2ที่ผมได้มีโอกาสมายืนที่นี่ ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอพิมาย ได้มาชื่นชมการรำบวงสรวงของท่านท้าวสุรนารี ซึ่งแม้ว่างานประจำปีของอำเภอพิมายนั้นจะจัดไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม แต่ในวันนี้ถือว่าชาวพิมายนั้นเป็นหมุดหมายสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งสตรีชาวพิมายทุกท่านที่ได้ฝึกซ้อมและได้รำอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ แดดอ่อนๆกำลังดีนะครับ เหมาะแก่การกระทำกิจกรรมอันเป็นมงคล เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ชื่นชมนางรำทุกท่าน แล้วก็เย็นนี้ก็รอที่จะไปชมท่านอีกนะครับ ผมท่านนายอำเภอผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมเกียรตินี่ก็จะไปร่วมรอเป็นสักขีพยานชื่นชมในการรำบวงสรวงช่วงหัวค่ำช่วงเย็นถึงหัวค่ำเย็นวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเกียรติแก่ตัวกับผมเองที่ได้มีโอกาส เมื่อเช้าพิธีกรได้พูดถึงว่ายินดีกับผม ก็กราบเรียนว่าแม้ว่าตัวจะไปอยู่ที่ไหนย้ายไปดำรงตำแหน่งใดๆก็ตามใจก็จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา จะมีความรู้สึกผูกพันแล้วก็ถือเป็น ภาระหน้าที่ ของผมเองที่มีอายุราชการเหลือ10 ปีที่ยังต้องทำงานร่วมกับพี่น้องชาวโคราช ยังต้องทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ ฝ่ายการเมือง ท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน ในการดูแลทำนุบำรุงพี่น้องชาวโคราชต่อไปแล้วก็ตลอดไปนะครับ เพราะนั้นก็ถือโอกาสภาวนาตัวไว้ที่นี้นะครับ แล้วก็แสดงความชื่นชมทุกๆท่าน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนประกอบพิธีจุดและมอบคบไฟให้แก่ผู้วิ่งนะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนต่อไป เพื่อที่จะไปสู่ที่ตัวจังหวัดร่วมเฉลิมฉลองเย็นนี้ด้วยกัน ขอขอบคุณและชื่นชมทุกท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นางสาวบุญเหลือและเหล่าวีรชน กราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายอำเภอและท่านนายกข้างบนเลยครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ก็กำลังจุดธูปเทียนสักการะอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนางสาวบุญเหลือและเหล่าวีรชนผู้กล้า
ครับซึ่งหลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ จุดธูปเทียนสักการะแล้วเสร็จนะครับ จะได้ถวายมาลัยกรนะครับ สักการะ อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนางสาวบุญเหลือและก็วีรชนผู้กล้าในลำดับต่อไปครับ
ครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็กำลังวางมาลัยกรเพื่อเป็นการสักการะ อนุสาวรีย์นะครับที่อนุสาวรีย์จะมีอนุสาวรีย์ทั้งชายและหญิงทั้งหมด 17 ท่าน นะครับเป็นคุณย่าโมนางสาวบุญเหลือและวีรชน ลำดับจากนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ประกอบพิธีจุดคบไฟณแท่นคบไฟ
ครับโดยท่านนายอำเภอนะครับจะเป็นผู้คน ส่งนะครับเทียนชนวนให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ จุดที่ คบไฟนะครับ จุดที่แท่นนะครับณขณะนี้ท่าน
ราชสีมาเหมือนดังศิลาที่ก่อกำแพง สยามจะเรืองกระเดื่องเดชแรงด้วยมีกำแพงคือราชสีมา ครับ จากนั้น ท่านประธานในพิธีก็จะ ต่อคบเพลิง นะครับเป็นคบไฟ นะณจุดที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับท่านนายก กิ่งกาชาดอำเภอพิมายนะครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็กำลัง จุด คบไฟ แล้วก็ยื่นให้กับ คุณปฏิมาสินโทรัมครับนายกกิ่งกาชาดอำเภอพิมาย คบไฟฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ณ อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดครับ ครับก็ จากนี้ไปท่านนายกกิ่งกาชาดนะครับก็จะ วิ่งนำขบวนนะครับ
ตามจุดต่างๆโดยจุดแรกครับที่เราได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับจะเป็นสตรีของตำบลในเมืองนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่1ของการรับคบเพลิงซึ่งคบเพลิงทั้งหมดนะครับจะมีจำนวน 12 จุดด้วยกัน นะครับจุดที่1คือจุดของสตรีตำบลกระชอนจุดที่4สตรีตำบลท่าหลวงจุดที่5สตรีตำบลรางกาใหญ่จุดที่6สตรีตำบลกระเบื้องใหญ่จุดที่7สตรีตำบลโบกจุดที่8สตรีตำบลชีวานจุดที่9สตรีตำบลดงใหญ่จุดที่10สตรีตำบลหนองระเวียงจุดที่11สตรีตำบลทางละหลอดและจุดที่12นะครับสตรีของเทศบาลตำบลพิมายครับ ครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านสยาม เพ็งมงคลนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับซึ่งก็ ในช่วงเย็นนะครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมพิธีเปิดนะครับกิจกรรม แกนที่จังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับซึ่งคบเพลิงที่เราจุดในวันนี้นะครับก็จะถูกนำไป รวมกันที่จุดศูนย์กลางของจังหวัดนครราชสีมานะครับก็คือที่ลานอนุสาวรีย์ของท่านท้าวสุรนารีนะครับซึ่งก็จะเป็นการรวมคบเพลิงทั้ง4จุดนะครับโดยในวันนี้นะครับจุดนี้ของ อนุสรณ์สถานนะครับทุ่งสำริดก็เป็นจุดที่1นะครับซึ่งเป็นจุดที่1ของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้เองก็มีการจุดพร้อมกันจำนวน4จุดนะครับเพื่อที่จะนำไปรวมกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทางส่วนราชการทุกส่วนนะครับขอบคุณพี่น้องสตรีอำเภอพิมายทุกท่านนะครับณขณะนะครับหรือว่าบันทึกภาพถ่ายรูปก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ